ทุกคนครับ รหัสเก่า Roblox ผมบินไปแล้วครับ รหัสเก่าผมชื่อว่า GGKLOP นะฮะ มันบินไปแล้วครับทุกคน โอ้โหผมโดนแฮ็กรหัสครับทุกคน โอ้โหทุกคนผมต้องมาเริ่มใหม่อะครับทุกคน ไม่เป็นไรทุกคน ครับโอเค จะเอาอันนี้มาด้วย โหรหัสบินอ่ะเกิน ใครแม่งแฮกรหัสผมไปวันนี้ โอ้โหทุกคน เจอคนแฮกรหัสบ่อยมากเลยครับทุกคน ผมร้องไห้ด้วยนะตอนนี้เนี่ย ใช่เลยครับผมร้องไห้ แบบนานแล้วอะนะฮะทุกคน แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะทุกคน รหัสเก่าผมบินแล้วครับทุกคน มันไม่เหลืออะไรแล้วครับทุกคน รหัสโดนแฮกเอาโอ้โห เสียดาย เสียดายมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะ คนก็ แค่นี้นะครับทุกคนว่าไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาบอกเฉยๆว่ารหัส Roblox ผมโดนแฮ็กนะฮะทุกคน ก็ไปแล้วนะครับทุกคน